JMJ LABEL
ครับผม
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อสักประมาณ 1 เดือน หรือว่าประมาณเดือนนิดๆที่แล้วเนี่ยเจมส์ก็มีการลง Instagram ส่วนตัว
ครับผม
ว่า JMJ LABEL นี่มันเกิดขึ้นละทีนี้หลายๆคนก็สงสัยพี่เองก็งงว่าเฮ้ย
ครับ
JMJ LABEL มันคืออะไรวะคืออะไรวะเจมส์แบบไปถามเฮ้ยมันคือค่ายเพลงเหรอมึงจะทำเพลงเหรอหรือว่ามึงจะปั้นเด็กๆหน้าใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าวันนี้อยากจะคุยกับเจมส์ว่า
ครับผม
จริงๆแล้ว JMJ LABEL เนี่ยมันมีที่มาอย่างไงมันคืออะไรครับ
คือต้องเกริ่นไปก่อนว่าที่จริงพอเราอยู่วงการมาแบบนานมากคือผมอยู่มาประมาณ8 ปีแล้วแล้วก็เราได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตแล้วการแสดงศิลปินหรือว่าเราเจอความชอบอื่นๆที่มันตามมาจากการที่เราได้ทำงานมา
อืม ครับ
ซึ่งพอวันนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราว่ามันถึงเวลาที่เราจะมาสร้างเรื่องราวของตัวเองละเราถึงเวลาที่เราจะลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเองทำสิ่งที่เราชอบด้วยตัวเองที่มันมีซึ่งในตัว JMJ LABEL เนี่ยฮะที่จริงมันก็คือหลายๆคนน่าจะสงสัยกันอยู่เนาะเห็นลงไปก็ เชื่อว่าทุกคนสงสัย
ครับ
วันนี้ก็คือเราจะมาตอบคำถามแล้ว JMJ LABEL ครับผมที่จริงมันคือค่ายดูแลและพัฒนาศิลปิน ที่เรามี production เป็นของตัวเองก็คือจะผลิตคอนเทนต์เองแล้วก็โปรโมทศิลปินครับผม
อือฮึ ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยศิลปินในค่ายก็แน่นอนว่ามีเจมส์ละ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในอนาคตเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยแล้วแบบ ถ้าเกิดพี่เนี่ยตอนนี้พี่ก็ไม่มีสังกัดนะฮะถ้าสามารถไปเป็นศิลปินในค่าย
ครับ
JMJ LABEL ได้หรือเปล่า
คือในอนาคตคิดว่าจะเป็น choice ที่น่าจะมีเพิ่มครับผมแต่ว่าวันนี้เราก็ยังไม่ได้ฟัน
อืม
100% ว่ามันจะเป็นยังไงก็รู้สึกว่าเราอยากทำใน part ของเราเนี่ยให้มันดีก่อนให้รู้สึกว่าทุกคน trust ในตัว JMJ LABEL ก่อนถึงจุดนั้นอ่ะเราค่อยดึงคนอื่นเข้ามาใครที่อยากจอยกับเราใครที่
เออ เข้าใจ ใช่ใช่
DNA ตรงกับเราเราก็จะดึงเข้ามาครับ
ก็เชื่อว่าพอถึงวันหนึ่งที่เจมส์แล้วก็ JMJ LABEL เนี่ยแข็งแรง
ครับ
ที่จะสามารถ support น้องๆศิลปินดาวดวงใหม่ในอนาคตได้เนี่ยยังไงก็มีแน่นอนแต่ตอนนี้คือเอาตัวเองให้รอดก่อน
ครับผม ใช่เอาตัวเองให้รอดก่อนนะฮะจังหวะนี้
ประมาณนี้พูดแบบง่ายๆ
ใช่
นะฮะอ่ะทีนี้เราพูดถึง ขอบเขตภายในงานที่เจมส์เกริ่นไปว่ามี production เป็นของตัวเองด้วยอยากจะให้ขยายความในส่วนนี้ว่าเฮ้ย
ครับ
production นี้คือรับทำงานข้างนอกไหมรับไปถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อตอนนี้ไม่ครับผมอย่างสำหรับ production ของ JMJ LABEL เองเนี่ยก็คือสมมุติมีสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเราจะในคอนเทนต์ต่อๆไปเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า
ครับ
JMJ LABEL เนี่ย production ที่เราผลิตสำหรับเราเองเป็นประมาณไหน
ครับ
ซึ่งหลักๆก็คือเราจะเน้นการที่โอเคเรามี production เราสามารถคุมคุณภาพได้เท่านี้แล้วก็เราจะเหมือนเสนอไปว่าให้เราทำไหม
อืม
เป็นอย่างนี้มากกว่าก็คือส่วนใหญ่จะเป็นของเราเราไม่ได้รับเป็นแบบของ
เข้าใจ
production ที่เป็นงานนอกอะไรครับผม
ครับผมก็คือ JMJ LABEL เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ดูแลและพัฒนาศิลปินนะฮะแล้วก็สามารถผลิตคอนเทนต์ด้วยตัวเองได้
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิด Channel ใน YouTube ไปด้วย
ใช่ครับผมก็
นะครับอยากให้พูดถึง YouTube หน่อย
ใช่ครับผมก็ตัว YouTube อะฮะจะเป็นช่องทางหลักที่เราจะปล่อยคอนเทนต์ทุกๆอย่างเลยครับผมก็เดี๋ยว
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างในปีนี้ที่จริงก็มีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างที่มันถูก list มาประมาณนึงเลยครับผม
ใช่ใช่ใช่คือฟังแบบไอเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าสิ่งที่เจมส์กำลังจะทำมันคืออะไรแล้วฟังดูน่าสนุกมากคือผมรู้สึกว่าการทำงานอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าเราทำอะไรเราก็อยากจะสนุกกับมันไปก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
ผมว่ารู้สึกว่าการที่เรา enjoy กับมันเนี่ยมันน่าจะออกมา work อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถไปสับตะไคร้กันได้นะฮะชื่อเดียวกับค่ายเลย
ใช่ครับผม
JMJ LABEL
ใช่ครับ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบคุณแบบตั้งค่ายออกมาปุ๊บแล้วตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งแบบ channel YouTube แล้วมีคนเอาไปใช้ทำไงอ่ะ
โอ้ก็คงต้องเปลี่ยนชื่อช่องเลยพี่
ถ้ามีคนเอาไปใช้ก่อนเอ้าเฮ้ยพี่เจมส์เขาตั้งค่าย JMJ หนูใช้ JMJ แล้วตั้ง account ก่อนดีกว่า
เราอาจจะทักไปขอชื่อได้ไหมครับอะไรอย่างงี้
ขอคืนได้ไหมครับ
ขอขึ้นนะครับนะ
ถ้าเขาบอกเอ้ยไม่ขายไม่เอาเขาขาย
งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อค่ายแทนแล้วกัน น่าจะง่ายกว่า
คือกลับไปทำเปลี่ยนชื่อค่ายแทน
เปลี่ยนชื่อค่ายแทน
แต่ปัญหานั้นก็ไม่มีนะฮะก็เกิดขึ้นมาได้นะครับอ่ะทีนี้
ไม่มี ครับ
แปลว่าน้องเจมส์ที่ผมรู้จักมาตั้งแต่อายุ 16-17 เนี่ยตอนนี้คุณได้กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนักธุรกิจเต็มตัวแล้วหรือเปล่าคือเราสามารถเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นได้ไหม
เรียกว่าเป็นแบบ beginner ละกัน <laughs> คือเราก็เพิ่งมาเริ่มทำธุรกิจเมื่อตอนประมาณปีที่แล้วเองครับผมที่แบบเราเริ่มสนใจในทางธุรกิจก็จะ
ครับ
มีอย่างที่นี่ Cinema นะครับผม Cinema Club BAK ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในร้านเป็นหนึ่งใน business ที่ผมทำเหมือนกันครับผมแล้วก็เดี๋ยว อีกประมาณสัก2 เดือนก็จะมีที่สมุยยังไงเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะที่สมุย
เอ้ย
เผื่อได้ไปกัน
คือขยายสาขา
เป็น
ชื่อเดิมเลยป่ะ
ไม่ฮะอันนั้นเป็น beach club
อ๋อเป็นบีชคลับ
ก็กำลังทำอยู่แล้วก็ตรงข้างล่างเดี๋ยวเรามีเป็นแบบ lab test เป็นแบบพวก R&D เป็นค็อกเทลอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อนาคตก็อาจจะมีเป็นแบบร้านอาหารที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอ้โหเจมมี่เจมส์ธีรดลโตขึ้นมากจริงๆนะครับมีการลงมือทำคือมันเหมือนก้าวออกจาก comfort zone ของเจมส์ด้วยเหมือนกันนะ
มันก้าวออกจาก comfort zone เพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกที่เราทำแต่ว่าหลักๆแล้วสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมัน base จากความชอบมัน base จาก passion ที่เราอยากจะทำมาอยู่แล้วครับ
จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นทำธุรกิจจากการความคิดที่ว่าเฮ้ยเราอยากจะรวยพี่ว่าแบบนี้มันไม่ค่อย work เนาะ
ใช่
มันต้องเริ่มจากการที่ว่าเฮ้ยเราชอบอะไรแล้วก็วันนี้เจมได้ค้นพบมาละแล้วก็ แล้วคือมันยากกว่าการเป็นนักแสดงเป็นศิลปินไหมเจมส์การเป็นนักธุรกิจที่มันต้องมาแบบควบคุม สร้างอะไรขึ้นมาจากศูนย์นะ
มันยากมากคือแบบ เราจะมีไอเดียว่า business มันคงง่ายแบบที่เราเห็นมันคงเป็นตัวเลขที่ง่ายๆว่าแบบคุณคุม cost เท่านี้ cost ด้านอื่นเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
รายได้ต่อวันเท่านี้อุ้ยรวยอย่างเงี้ย
ใช่ EBITDA เราได้เท่านี้โอ้ make sense เรามีตัวเลขที่สวยงามสวยหรูอยู่ในหัวตลอดแต่ว่าพอทำ
อ่าฮะ
business จริงๆเราจะ มันมีเหตุผลอีก108,900
ครับ
ซึ่งมันก็ยากอีกแบบ แต่ถามว่าสนุกไหมมันสนุกนะ เหมือน
อืม
JMJ LABEL นี่แหละที่พอมันเกิดเป็นตัวบริษัทเองแล้วมันเกิดที่เราต้องมีการจ้างงานมากขึ้น มันมีการ invest ในแต่ละส่วนมากขึ้น มี invest ที่ออฟฟิศมากขึ้นเนี่ยฮะมันก็
อืม
พอเราเริ่มเห็นตัวเลขมันก็จะมีแบ่งเป็น2 part part ที่เป็นนักแสดง part artist เนี่ยเรายังเหมือนเดิมแต่มันจะ
อืม
add part ที่มันต้องดูตัวเลขบัญชีภาษีได้ก็แล้วแต่เพิ่มเข้ามา
เออ ต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มขึ้นไป
ใช่ครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็อยากจะมาฝากกับพี่ๆเรื่องของ JMJ LABEL นะครับแล้วก็ธุรกิจอื่นๆของเจมที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ด้วย cinema นะฮะมีส่วนลดสำหรับคนที่มางานแถลงข่าววันนี้ป่ะฮะ
มีครับมีที่จริงสำหรับทุกคนในวันนี้เดี๋ยวเราให้ทีม print voucher ลด 10% สำหรับทุกคน
เฮ้ย print voucher กันไปเลยนะฮะ
เรียนเชิญนะฮะเรียน
คือแถลงข่าวเสร็จประมาณสักบ่ายสามคือปิ้นได้เลยไหม
ที่จริงวันนี้ร้านปิดแต่ว่าเราสามารถเปิดเป็น private ได้เราสามารถเปิด private ได้ที่จริงเราสามารถดื่มได้เลยนะเพราะเราอยู่ในโรงแรมเราขายได้24
เดี๋ยวรบกวนเสิร์ฟเลยนะฮะคือจริงๆปกติเป็นวันจันทร์
ใช่ปกติปิดวันจันทร์แต่ถ้าอยากดื่มบอกได้นะ
ก็สามารถเอา
เต็มบาร์เลย
เต็มมา เอา voucher มาดื่มวันอื่นก็ได้
ได้ครับ
หรือวันนี้อาจจะแบบกึบกึบนิดหน่อยอะไรอย่างนี้กันไปนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความคาดหวังดีกว่าสิ่งที่เจมเล็งเห็น
ครับ
JMJ LABEL ในอนาคตสมมติผมมอง ยาวไปสัก5ปีต่อจากนี้แล้วกัน JMJ LABEL เนี่ยภาพที่เจมเห็นเป็น vision ในหัวเนี่ย ในอนาคต5ปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง
คือสุดท้ายแล้วทุก business มันมีความคาดหวังมันมีแบบ projection ที่เราอยากได้อยู่แล้วเนาะสำหรับผมมันคืออย่างปีนี้ปีแรกอ่ะมันคือการที่จะเรียกว่าลองผิดลองถูกก็ได้นะคือเรารู้สึกว่าเราอยากใส่ความเป็นตัวเราไปให้มากที่สุดอะเราอยากลงทุนกับมันให้ได้มากที่สุดเราอยากได้คุณภาพแบบที่เราอยากได้
อืม
โดยที่มันอาจจะ invest เยอะมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ลองทำสิ่งนี้มันก็จะไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการ
อืม
ซึ่งใน projection 5 ปีแน่นอนเราอยากจะทำคอนเทนต์ให้มันเยอะขึ้นเราอยากทำคอนเทนต์ให้มันได้คุณภาพดีขึ้นแล้วก็
อืม
คิดว่าอยากทำคอนเทนต์ที่รู้สึกว่ามันให้ inspire คนได้มัน การที่คุณเข้ามาดูคอนเทนต์เราแล้วคุณสามารถได้สิ่งอะไรกลับไปสักอย่างหนึ่งเอาไปตกตะกอนมันเหมือนการดูหนังสักเรื่องหนึ่งอะที่แบบแต่ละคนมันรู้สึกกับหนังเรื่องหนึ่งไม่เหมือนกันแต่ว่า
เออ
หลังจากจบหนังเรื่องนี้คุณได้เก็บไปคิดได้ปรับเปลี่ยนมุมมองชีวิตอะไรบางอย่างเนี่ยครับผมก็
อืม แค่นั้นมันก็แบบมันก็เพียงพอนะ
ผมว่ามันไม่โอ้ยมันยากเหมือนกันนะแต่สำหรับผมถ้าทำได้มันเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆ
เออแต่จริง ก็คือจริงๆเจมก็เป็นศิลปินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทำคอนเทนต์การ create content อะไรบางอย่างเนี่ยก็พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะที่แบบว่าจะทำให้คนดูเนี่ยเขาได้รู้สึกอะไรบางอย่าง แต่เราก็แบบคือเราก็ไม่ได้จะไปยัดเยียดอะไรเขาหรอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อยาก
คือแค่หนึ่งเลยคือเขาสนุกแล้วเขาได้แบบเรียนรู้อะไรบางอย่างถือว่าก็น่าจะพอละเฮ้ยผมตื่นเต้นเลยอยากดูคอนเทนต์ในอนาคตข้างหน้าของ
ครับ
JMJ LABEL ละ
เยอะเลย
กดดันนะกดดันนะ
กดดันกดดันกดดัน
กดดันนิดนึง
ทำไม่ทันแล้วทำไม่ทันแล้ว
อ่ะตอนนี้ผลงานภายใต้ JMJ LABEL ชิ้นแรกครับหลายๆคนคงเห็น
ครับผม
teaser trailer กันไปแล้ว
ครับผม
วันนี้อาจจะมาแบบให้เจมส์พูดถึงว่าชิ้นแรกของเจมส์เนี่ยคืออะไร
ก็ที่จริงผลงานชิ้นแรกเนาะตอนก่อนที่เราจะปล่อยตัว trailer เนี่ย ตอนแรกเราปล่อยเป็นวิดีโออะไรที่มันเป็น vision อย่างเดียว มันก็คือเหมือน brand introduce ให้เห็นว่าโอเคเราJMJ LABEL เนี่ยมันมี vibe มันมี mood ประมาณนี้ก่อนให้เข้าใจ
อืม
ซึ่ง งานแรกที่ออกมาครับ ผมก็คือตัว documentary ที่ ต้องบอกว่าทำไมถึงอยากทำ documentary เพราะว่าเรารู้สึกว่าในวันนี้ที่เราออกมาทำ JMJ LABEL เองอะ ผม มีหลายอย่างที่เราอยากจะ introduce ตัวเองใหม่ ให้ ทุกคนได้รู้จักเจมมี่เจมส์ในวัย 25 ปีตอนนี้
อืม
ก็เลยเกิดเป็นสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม
ผมอาจจะพูดแบบไม่ได้ดีมากแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองดูกันแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนี้กัน
เข้าใจนะ เออ ได้ผมว่า documentary มันเป็นสิ่งที่แนะนำตัวได้ดีนะ
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คืออาจจะรู้จักเจมมาในฐานะของนักแสดง รู้จักเจมมาตั้งแต่วัยรุ่น หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเจมเลยมาดูสิ่งนี้เนี่ยจะได้รู้จักกับเจมมากขึ้นนะครับ
ครับ
และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับกับโปรเจกต์ Documentary JMJ Lesson 25 นะครับที่จะมาเปิดเผยตัวตนในหลายแง่มุมของคุณเจมส์ธีรดนย์นะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปชม teaser พร้อมกัน
ได้ครับผม
ครับ
คิดว่าตลอด25 ปีที่ผ่านมา มันได้ให้บทเรียนอะไรกับเจมบ้าง
โอ้ เยอะอยู่
คือทุกคนจะถามว่าคบกันมา8 ปีแบบนานมากเลยนะอะไรเงี้ยเออทำยังไงคือแบบมันไม่ได้ทำอะไรเลยอะเออมันก็แค่ใช้ชีวิต
bye bye กล้องหน่อยกง bye bye ฝากบอกคนให้มาดูเร็ว บอกเขาว่ามาดูกันเยอะ
มาดูกันเยอะๆครับ
ๆ
ยาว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 
คนคุ้นเคยคนคุ้นเคย
เอาคุณเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอ
ครับ
คุณทำหลายอย่าง
อายุน้อยร้อย job เหมือนกัน
อายุน้อยร้อย job
อายุน้อยร้อย job
อาจอวัตนี่ก็เป็น รุ่นน้องอีกหนึ่งคนที่เป็นทั้งนักแสดงเป็นศิลปิน เป็นนักร้อง เป็นผู้กำกับ เป็นโปรดิวเซอร์เป็น creative director คือทำมาหลายอย่างแล้ว จริงๆกับนาดาวบางกอกเนี่ยก็เคยทำมาหลายรายการด้วย แล้วกำกับเคยกำกับ MV ด้วย
ครับผมกำกับ documentary มาก่อนด้วยรายการอะไรแบบนี้
ครับ อย่างวงมินนี่คุณกำกับ MV เองหมดปะ
ไม่หมดครับแต่ว่าก็
มีบ้าง
มีตัวที่ทำเองด้วย
ครับผมที่นี่
ล่าสุดเป็น HR ของ JMJ LABEL แล้ว
เป็น HR ด้วย
เรียกว่าเป็นทุกอย่างของ JMJ LABEL ครับตอนนี้
ก็คือใครจะมาสมัครงานคือต้องคุยกับอัดด้วย
ต้องคุยกับอัดด้วย
โอ้ทำหลายอย่าง ไม่ใช่แค่อัดกับเจมส์เราสามคนนี่แหละเราก็ต้องทำหลาย job กันหน่อยนะฮะในช่วงชีวิตแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะอยากทราบว่าเฮ้ย ตอนแรกเป็นเพื่อนร่วมค่ายกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันได้พบเจอ
ครับ
hang out กันทำไมถึงได้ชวนอัดมาเป็นคนกำกับdocumentary ตัวนี้
คือต้องเกริ่นไปไอตอนที่เรามีไอเดียว่าเราอยากทำเป็นเหมือน doc คือตอนแรกอ่ะเราคิดว่าเราอยากทำคอนเทนต์แนะนำตัวเองแหละที่แบบเฮ้ยมันคงไม่ใช่สเกลใหญ่อะไรมาก
ครับ
แล้วก็แบบเราอยากหยิบสิ่งที่เราชอบมาในชีวิตสิ่งที่มันมีความหมายกับเราในชีวิตเนี่ย มาตีแผ่มาเล่าให้คนอื่นฟัง มาแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ก็มีแค่ไอเดียในหัวฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วพอดีมันมีวันหนึ่งเนี่ยผมไปกินข้าวแล้วแบบเหมือนเหงาอ่ะ
อืม กินข้าวเฉยๆ
กินข้าว
ไม่มีเครื่องดื่มอะไร
มีนิดหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
ครับผมแล้วก็แบบมันมีเพื่อนอยู่แถวนี้ไหมนะคือแบบก็แรนดอมโทรหาคนไปเรื่อยๆก็ไม่มีใครว่าง
ใช่ใช่ ไอ้เจมมันเป็นคนขี้เหงาแบบว่าสมมุติไปที่ไหนก็จะแบบให้ใครมันอยู่แถวนี้ใครมันอยู่แถวนี้ก็โทรมา
พี่อยู่ไหนนะอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นพอดีไอ้อัดฮัลโหลอัดอยู่ไหนอ๋อว่างก็เลยมากินข้าวกัน
อืม เอ้า แวะมาจอย
กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งชิวๆกันต่อไปนั่ง
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เล่าสิ่งนี้ให้อัดฟังคือเหมือนตอนนั้นมันเป็นแค่เพื่อนแบบเจอกันกลับมานั่งแชร์ว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างชีวิตทำอะไรอยู่บ้างแล้วเราก็เล่าสิ่งนี้ให้อัดฟัง
เออ
แล้วกลายเป็นว่า เฮ้ยมันสนใจ
อ่ะแล้วตอนที่ฟังเจมมันรู้สึกไงหรือคิดแบบไอ้เจมมันบ่นอะไรของมันอะไรอย่างงี้มีปะ
โอ้ยจริงๆตอนแรกช็อกเพราะว่าร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมา
ใช่แต่เจมมันจะเป็นแบบมีจังหวะโทรแปลกๆเช่นแบบเดินอยู่ข้างนอกพอดีอะไรเงี้ยมันโทรมาพอดีว่ะ
ใช่ คือวันนั้นพอมันเหมือนพอเราเริ่มโตเนาะหมายถึงว่าต่างคนต่างแบบออกไปใช้ชีวิตมาอะไรเงี้ยแล้วเจมส์ก็มาเล่าว่าเอ้ยเจมส์สนใจแบบอยากทำสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมเองก็จริงๆเราชอบทำเบื้องหลังอยู่แล้ว
ใช่
แล้วพอเจมส์โยนมาโปรเจกต์อะไรเงี้ยเราก็เหมือนคุยคุยไปแล้วก็เฮ้ยมันมีอันเนี้ยที่แบบลองทำดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแค่แบบคิดคิดฟุ้งๆ
อืม
แล้วก็แบบเสนอเจมไปก็ไม่คิดว่าหลังจากวันนั้นอ่ะมันจะเกิดมาเป็นโปรเจกต์จริงๆตอนแรกคิดว่าคุยกันเล่นๆเหมือนแนะนำเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาชวนเราไปกำกับด้วยเหมือนแค่แบบเอ้ยเพื่อนมาถามเราก็แบบแค่แบบให้
เออ เออ
advice ในแบบมุมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เข้าใจก็เหมือนแบบเวลาชวนไปเที่ยวแบบเฮ้ยไปเที่ยวหัวหินป่ะอะไรเงี้ยเฮ้ยดีว่ะไปพักตรงนู้นพักนี้
แล้วก็จะเป็นเดี๋ยว
อ่าใช่ใช่
วางแผนกันไว้แต่สุดท้ายว่า
ใช่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนมันจะมีคำว่าเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยว <laughs> แล้วไม่ได้ไป
ถ้าเดี๋ยวดูก่อนเราไม่ได้ไปละ อันนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นวีคนึงจำได้เลยโทรเฮ้ยอัดเรามานั่งคุยกันแบบจริงจังกันหน่อยดีไหมแบบยังไม่ต้องมีเครื่องดื่มบ้างดีไหมอะไรแบบนี้ก็เลยได้คุยกันจริงจังสักทีแล้วก็มานั่งลองคุยสักพักก็เลยหลังจากวันนั้นเนาะพอคุยโอเค
<laughs> แต่ เฮ้ยแต่อันนี้มันได้ทำ
ทำไหม
เออ
ทำ
ทำ
ก็เลยตกลงเริ่มทำเลย
ครับ
แบบไม่มีอะไรเลยในหัวเลยแบบ
ไม่มีปี่มีขลุ่ย
ไม่มีปีมีคุย
ใช่เพราะว่าจริงๆตอนนั้นเหมือนพอเราได้คุยกับเจมส์แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราสนใจ มันเหมือนอย่างที่รู้กันว่าจริงๆผมรู้จักเจมมาตั้งแต่แบบ
วันแรกอ่ะ
ตั้งแต่เป็น
ใช่
โอ้ยตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
ฮอร์โมน Next Gen
ใช่ตั้งแต่เข้าก่อนเข้าวงการ
เอารอก่อนนี่เหรอ
ก่อน
ใช่รู้จักกันก่อนแล้วก็เหมือนมันอยู่ในชีวิตกันมาแต่ว่าเอาจริงไม่เคยรู้จักเจมในมุมที่ลึกอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าในมุมนึงการที่เราจะได้รู้จักใครสักคนหนึ่งในแบบที่ลึกลงไปว่าจริงๆเราเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขามีนิสัยแบบไหนจริงๆอะไรเงี้ยมันเลยเป็นสิ่งที่ผมสนใจก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยพอเจมแบบ
อ๋อ อืม ครับ
โทรกลับมาอีกรอบว่าทำไมก็เลยแบบอ่ะลุย
ตกปากรับคำเลย
ใช่ครับ
นะฮะเสียงคุณเทพเหมือนกันนะ เดี๋ยวเสียงไอ้อัดเวลาแบบ <laughs> เสียงคำแรกที่อยู่ใน teaser ก็คือเสียงคุณใช่
ใช่เสียงผมถาม
ไออัดพูดถามพูดว่าอะไรนะ
ตลอด25 ปีที่ผ่านมา
ดูไปหลายครั้งดูไปหลายครั้งแล้วนี่
ได้ให้
ดูอะไรตลอด25 ปีที่ผ่านมามันยังไงนะ
มันได้ให้บทเรียนอะไรกับเจมบ้างครับ
เจบอก เยอะครับ <laughs> เยอะครับก็เลยตกปากรับคำเกิดขึ้นทีนี้ขั้นตอนการทำ documentary อันหนึ่งอ่ะมันคือมันต้องมีการวางแผนอะไรไหมหรือว่าเฮ้ยปั๊บจับกล้องถ่ายกันเลย
คือจริงๆต้องมีการคุยกันก่อนว่าจริงๆแล้วเหมือนเวลาสิ่งที่เจมันทำคือการแบบพูดถึงตัวเอง
ครับ
แล้วกว่าที่เราจะพูดถึงตัวเองมันเหมือนเราต้องเข้าใจเขาก่อนเข้าใจว่าจริงๆแล้วตัวเจมเนี่ยเขามี character เป็นยังไงจริงๆแล้วเนื้อแท้เขาเป็นยังไงเขาสนใจอะไรเลยแล้วเราจะ present อะไรผ่าน documentary นี้
อืม
ให้คนได้เห็นมุมมองที่เจมอยากให้เห็นจริงๆรวมไปถึงว่าในฐานะที่ผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ใน
ครับ
โซนที่พิเศษของเขาแล้วกันที่เป็นแบบโซนที่
อืม
personal มากๆอะไรเงี้ยเราเอาจริงมันเป็นสิ่งที่ผมว่าถ้าเจไม่ไว้ใจมันก็ไม่มีโอกาสได้ไปถึงตรงนั้นแล้วผมรู้สึกว่าพอเราจะทำตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนทุกคนที่ได้ดู documentary เห็นอีกมุมหนึ่งที่อาจจะไม่เคยเห็นเจมอาจจะเคยเห็นว่าเจมจริงอยู่ในสปอตไลท์
อืม
มีภาพแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการทำ documentary เนี้ยที่ผมอยากให้มันเห็นคือเห็นเขาเป็นแค่อีกมุมหนึ่งของความเป็นมนุษย์
ครับ
ของการเป็นคนธรรมดาที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือเป็นแกนที่ผมรู้สึกว่าผมคุยกับเจมว่าอยากให้เห็นสิ่งนี้นะ
อืม อืม
ด้วยอะไรเงี้ย
อืมก็คือพอคุยกันเสร็จปุ๊บว่าเฮ้ยเรามาทำอันนี้กันเถอะก็คือ ทำความรู้จักกันมากขึ้นให้เจมส์ได้ผ่อนคลายได้มีแบบว่าได้พูดถึง
ใช่
vision โดยรวมว่าภาพรวมอยากให้ออกมาเป็นแบบไหนแบบ real สุดๆไปเลยไหม handheld อย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงอะไรก็คือเป็นหน้าที่ของอาร์ตที่จะกำกับออกมานะฮะแล้วทำไมถึงเป็น5เรื่องล่ะ
ใช่ครับใช่
คือที่จริงเป็น5เรื่องเนี่ยคือผมนั่งคุยกับอัดเหมือนกันว่าชีวิตเรามัน สำหรับผมอ่ะ5ตอน5เรื่องที่มันออกมาเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่มัน ผมรู้สึกว่ามีความหมายที่สุดในชีวิตผมณช่วงเวลานี้ณโมเมนต์นี้แล้ว
อืม
ก็เลยตอนแรกมันมีหลายเรื่องมากเลยเนาะประมาณ120กว่าเรื่อง
ล้านเรื่องเลยครับ
เฮ้ย แต่ถ้าจะรวมกันมันคงไม่ไหวนะตัดมาเหลือ5ก็พอ
ไม่ไหว ใช่ก็เลยกลั่นกรองมาแล้ว5อย่างนี้แหละ ที่มัน มีผลต่อชีวิตเรามากๆจริงมันสำคัญมากๆ
ครับ
ก็อัดก็เลยไป develop ต่อ แล้วก็ออกมาเป็น5 episode นี้
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ประกอบไปด้วย Chef Business
เชฟ
เป็น Family
ถ้า Family Chef Business
Chef
Lover
แล้วก็ Friendship and Art
อ่า
แล้วก็เป็น Lover
ครับผมอันนี้คือเรียงตาม episode ที่จะออกเลยป่ะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวมาดูกันกันละกันนะแสดงว่าตั้งแต่วันแรกที่คุยกันแบบประสบพบเจอเฮ้ยอัดอยู่ไหนจนถึงขั้นตอนเสร็จสิ้นกระบวนการของ
ครับ
documentary นี้เนี่ยมันกินเวลาเท่าไหร่ฮะ
จริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ใน process การแบบ post production อยู่ก็เกือบใช่ก็จริงๆ
ตัดต่ออยู่ครับ
ตั้งแต่วันแรกนะก็น่าจะเกือบตั้งแต่เดือนตุลาแบบ8
8 เดือน
เดือนครับ
8 เดือน
อืม
ที่แบบเริ่มเดินทาง กับ documentary นี้มาด้วยกัน
ก็ถือว่านานเกือบปีเหมือนกันนะ
ก็
นานมาก
เออ
จริงมันก็เป็น8 เดือนที่แบบผมก็ออฟไปจากโซเชียลประมาณนึงเหมือนกันนะเหมือนแบบเราอยากจะไปกลั่นกรองไปหาตัวเองไปแบบไปตกตะกอนกับตัวเองเหมือนกันอ่ะแล้วก็
ครับ
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
<laughs> คือหลังจากว่างมานานเหมือนกัน
ใช่ผมไม่ค่อยทำงานหมายถึงว่าแบบมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากออฟจากทุกอย่างเหมือนกันอยากอยู่เป็นแบบ
เออ
อีก part หนึ่งของชีวิตที่เป็นแบบคนธรรมดาธรรมดาเลยจริงๆเนี่ยฮะ
อืม ก็เป็นช่วงเวลาที่ได้ take มีเวลาให้กับตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ อืม
นะครับทีนี้มาถามอาจบ้างนะฮะการกำกับ เจมส์ใน documentary เนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องใช้การกำกับคือสิ่งที่อาจกำกับเนี่ยคือทิศทางของ documentary ใช่ไหมแต่ตัวเจมส์มันไม่ต้องกำกับอะไรเพราะว่ามันเป็น documentary คือเป็นตัวเจมส์เลยถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้มันแล้วมันยากกว่าการกำกับคนไหมกับการกำกับภาพโดยรวมครับ
ก็จริงๆถามว่ายากกว่าไหมผมว่ามันเรียกว่า มันต้องอาศัย skill การแก้ปัญหาดีกว่า เพราะว่าจริงๆบางอย่างคือพอเราไปถึงเหตุการณ์จริงเราต้องให้ความ subject ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริง เราไม่สามารถไป force ให้อันนี้เกิดขึ้นได้ เราก็พยายามให้มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามจริง แต่เราต้องดูทุกอย่างตลอดเวลา เพื่อดูว่าอะไรเป็น moment ที่ capture แล้วแบบน่าสนใจ หรือตรงนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วเราควรจะต้องมีอะไรต่อไป เราควรจะต้องเก็บอะไรให้ครบอะไรเงี้ยครับรวมไปถึงว่าถ้าหน้างานมันไม่มีแบบภาพที่เราคิดเลยอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงต่อไป
อืม
เราจะเล่าเรื่องยังไงต่อไป ผมรู้สึกว่ามันคือการเกาะอยู่บนความจริงที่เกิดขึ้น แล้วทำยังไงให้มันออกมา smooth ที่สุดและน่าสนใจที่สุดมากกว่าครับ
อืมครับผมก็เลยกลายเป็น5 story 5 episode ของ JMJ Lesson 25 ไอ้เรื่อง5
ครับผม
story นี่ผมว่าผมเฉยๆผมอยากดูอันที่ออกไม่ได้มากกว่า มีป่ะฮะ เดี๋ยวไปโชว์ผมข้างหลังได้ หรือว่าจะแบบมีเป็น EP 6 แบบ uncut มีป่ะ uncut ผม
อันนั้นลงไหนไม่ได้เลย
ออกไม่ได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูส่วนตัวเดี๋ยวผมแอบเล่าให้ทุกคนฟังกันแล้วกันนะฮะอ่ะทีนี้เจมส์ครับอยากจะพูดอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติท่านเกี่ยวกับเรื่องของผลงานชิ้นนี้ที่กำลังจะ
ลงไหนไม่ได้
on air ในไม่กี่วันข้างหน้าไหมครับเจมส์
เอาจริงอย่างแรกต้องขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาในวันนี้ก่อนเลยนะฮะที่แบบ เราก็เป็นเขาเรียกว่าค่ายน้องใหม่เปิดใหม่แล้วกันแล้วก็ที่จริงอยากฝากสำหรับตัว JMJ LABEL นะฮะเพราะว่ามันหนึ่งคือมันเป็นก้าวใหม่สำหรับผมเหมือนกันแล้วก็ มันมีหลายๆคอนเทนต์ที่มันกำลังจะออกมา แล้วก็เราจะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ที่สุดแหละ แล้วก็ยังไงฝากทุกคน ช่วยสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูกันนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับ ทีนี้อ่ะให้อัดพูดถึง สิ่งที่อัดอยากจะพูดด้วย
ก็จริงๆ อย่างแรกคือฝาก JMJ LABEL นะครับผมรู้สึกว่าพอได้มารู้จักกับเจมแบบในมุมที่ลึกขึ้นได้มาทำงานด้วยกันผมรู้สึกว่าการทำ JMJ LABEL ของเขามันคือความตั้งใจจริงๆ ที่เขาอยากจะเริ่มสิ่งใหม่ อยากจะเริ่มเส้นทางใหม่ในชีวิต แล้วพอผมเห็นตั้งแต่แบบเริ่มต้นแล้วก็เหมือนแบบเดินทางนี้ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นความตั้งใจเขาเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าสำหรับ documentary ครับผมรู้สึกว่าก็อยากให้ทุกคนได้เจอเจมในอีกมุมหนึ่งที่อาจจะยังไม่เคยเห็นจริงๆ ซึ่งผมเองคิดว่าถ้าทุกคนได้ดูก็อาจจะรู้สึกดีรู้สึก เหมือนสนิท กับเขามากขึ้นแบบที่ผมรู้สึกนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้จักกันมา
เออมันเหมือน
แต่ว่าเราไม่ได้สนิทกันมา แต่ว่าพอมาทำเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้จักเขา ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบ เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็แบบนั่นแหละเป็นคนที่เราอยากให้ทุกคนได้รู้จักผ่าน documentary นี้เหมือนกันครับ
ในมุมที่เราได้รู้จักกับเขา
ใช่ครับ
นะฮะผลงานเพลงครับฝากหน่อยไหม
ฝากวงมินด้วยนะ
เพลงใหม่เมื่อไหร่ครับเพลงใหม่เฮ้ยเพลงล่าสุด MV คุณแซ่บเวอร์นะ
ครับ ไม่เป็นไรให้กลับมาที่เจมส์เจมส์
ครับอ่ะนี่แหละวันนี้นะฮะเราก็ได้พูดคุยกับ CEO ของ JMJ LABEL นะครับแล้วก็อัดนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับของ
ครับผม
Documentary ในครั้งนี้นะฮะแล้วก็เชื่อว่าเจมส์กับอัดเนี่ยคงจะได้ร่วมงานอีกหลายๆโปรเจกต์เลย
ใช่
นะครับในอนาคตนะครับ
ต้องขอแอบบอกว่าที่จริงอัดตอนนี้เป็น Creative Director ของ JMJ LABEL ด้วยนะครับผมแล้วก็เอ้ยลืมแอบบอกว่าหลังจากตัว
เฮ้ย
Documentary อะฮะที่เราเกริ่นว่าเราจะมีคอนเทนต์หลายๆอย่างตามมา
แผนการ
ก็จะมีหลังตัว Documentary เราจะมีเป็นรายการที่เป็น Office Renovation ฮะตอนนี้ผมกำลังทำ Office อยู่ เดี๋ยวถ้ายังไง Office เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเรียนเชิญทุกคนไปอีกทีนะครับผม แล้วก็หลังจากตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวรายการทำอาหารที่เป็น passion อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอมัน แล้วก็อยู่ใน Documentary เหมือนกันครับผมก็จะออกมา ในอนาคตก็จะมี รายการที่เรียกว่าหาเรื่องเที่ยวแล้วกัน เราก็เลยอยากทำรายการท่องเที่ยวครับผมที่จริงไม่ได้อยากทำมากแต่ว่าอยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวก็คือสนองนี้ตัวเองนะฮะแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วยดีตรงนี้
ก็เลยทำเป็นรายการนี้ใช่ ใช่ และในอนาคตก็จะพยายามทำคอนเทนต์ออกมามากขึ้นเรื่อยๆครับผมผ่านช่องทางที่เป็น YouTube ของ JMJ LABEL เนี่ยแหละครับ
ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะฮะที่เจมพูดถึงออฟฟิศเมื่อกี้แล้วยิ้มไปด้วยคือไม่ได้ยิ้มเลยคือค่อนข้างยิ้มแห้งเพราะว่าบานปลาย
บานปลาย
นะฮะกำลัง renovate ออฟฟิศอยู่นะ
บานไปเยอะเลยครับผม
ก็เดี๋ยวมาดูว่ารายการ renovate ออฟฟิศเป็นไงเฮ้ยผมอยากดูอ่ะอยากรู้ว่าเฮ้ยโต๊ะตัวนี้มันเท่าไหร่เจมบอก150,000เขาเรียกว่าเฮ้ยอยากเห็นนะฮะ
ครัวสวยมากบอกไว้ก่อน
เอาแล้ว หินอ่อนไม่ได้หินอ่อนไม่ได้
สมัคร
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ 16 มิถุนายนนี้นะครับ บน YouTube ของChannel JMJ JMJ Label
JMJ Level ครับผม
นะครับได้พบเจอกันแน่นอนเลยนะ แล้วก็ on ทุกวันพฤหัสเลย
ใช่ครับผม 1 ทุ่มตรง
5 episode นะครับผม แล้วก็มารอดูกันว่า episode ที่ 6 จะเป็น uncut หรือเปล่านะฮะ อันนี้รอลุ้นกันไปนะครับ
<laughs> อุ๊ยแอบฟังหนึ่งอย่างได้ไหม
เออ ได้ครับเชิญครับ
หนัง 13 Lives ครับผมก็ที่เขาได้วันแล้ว แต่ว่าเขาบอกอย่างนะ
เฮ้ยฉายในไทยเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงเราพูดได้ไหมนะเราพูดได้ปะ
เฮ้ย เอาแล้วผมอยากดู
เราพูดได้ปะ ยัง
ยังนะฮะ
โอเค cut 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 ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร เจมส์อะไรวะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันหน่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันหน่อย
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แต่เอาเป็นว่า พูดอะไรได้บ้างเนี่ย เจมส์เล่นไงก็หนังเลย
เรียกว่าปีนี้เดี๋ยวมาแน่นอนครับผมที่ไปถ่ายที่ออสมา
เออเจมส์เล่นนะฮะ
13 Lives นะครับผม
อิจฉาว่าได้เจอวิโก้มอร์เทนเซนว่ะ คุณเฮ้ยผมนอกจากเขาเป็น CEO เขาเป็นนักแสดงฮอลลีวูดด้วยว่ะตายแล้วเราต้องนั่งห่างๆเขาหน่อยละ เขาเป็นทุกอย่างจริงๆนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ
ครับผม
16 มิถุนายนนี้นะครับ ตอนแรกกับ Documentary JMJ Lesson 25 นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจมากๆ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณอั๋นด้วยนะครับ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับพี่จอ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วย
ขอบคุณทุกคนมากครับ
นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็จะเป็นการปล่อยเจมนะครับให้พี่ๆได้ สัมภาษณ์เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ตรงไหนนะฮะ
ตรงไหนตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเจมส์แล้วก็เดี๋ยวเจมส์อยู่ต่อผมกับอั๋นก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณพี่ทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ